บางครั้งมันก็เหมือนกับชีวิตของเรา พระเจ้าเรียกใช้หลายครั้งเราก็ปฏิเสธไม่เอาให้คนอื่นทำแทนไม่ไปไม่ทำแต่ว่าในที่สุดอ่ะการปฏิเสธพระเจ้าการไม่เชื่อฟังพระเจ้าอ่ะมันจะนำเราไปถึงจุดจุดหนึ่งนะมันจะทำเราไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ที่ทำให้ตัวของเรามีความทุกข์อ่ะเรามาดูด้วยกันว่ากรณีนี้เกิดอะไรขึ้นกับโยนานะในพระธรรมโยนานะคะ บทที่สองนะคะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบอกว่า แล้วโยนาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจากภายในท้องปลานั้นว่าในคราวที่ข้าพระองค์ตกทุกข์ได้ยากข้าพระองค์ร้องทุกข์ต่อพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของแดนคนตายและพระองค์ทรงฟังเสียงของข้าพระองค์และผ่านไปในข้อที่หกและข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่หกและข้อที่เจ็ดบอกว่าแต่กระนั้นก็ดีข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ยังทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ขึ้นมาจากปากแดนคนตายเมื่อจิตใจอ่อนเพลียไปในตัวของข้าพระองค์ข้าพระองค์ระลึกถึงพระเจ้าและคำอธิษฐานของข้าพระองค์มาถึงพระองค์เข้าสู่พระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์และข้อสุดท้ายที่จะเอามายกตัวอย่างในข้อที่น่าจะเป็นข้อที่สิบนะคะบอกว่าและพระเจ้าตรัสสั่งปลานั้นมันก็สำรอกโยนาออกไว้บนแผ่นดินแห้งนี่คือเป็นเรื่องราวคำอธิษฐานของโยนา เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าและการไม่เชื่อฟังอ่ะก็นำชีวิตไปถึงอันตรายเขาตกทุกข์ได้ยากเขามีความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับอยู่ในแดนของผู้ตายแล้วปลาเนี่ยกินเขาเข้าไปคราวนี้ในช่วงเวลาตรงนั้นน่ะที่เขาอ่อนระโหยโรยแรงเขาก็คิดถึงพระเจ้า สถานการณ์ของโยนาบางทีก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นสถานการณ์เดียวกับเราอะถ้าวันนี้เรากำลังเจอกับสถานการณ์ในแบบเดียวกันนะคะ เราเจอปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะการไม่เชื่อฟังพระเจ้า ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะการไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่ถึงกระนั้นน่ะในปัญหานั้นน่ะถ้าคุณระลึกถึงพระเจ้าได้และคุณอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าก็จะทำแบบเดียวกันกับที่พระเจ้าทำกับโยนานั่นแหละค่ะ ในเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากในเวลาที่เราอยู่ในความลำบากในเวลาที่จิตใจของเราอ่อนระโหยหรือว่าชีวิตของเราอ่ะมันอยู่ในปากแดนของผู้ตายอธิษฐานกับพระเจ้าไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนลึกที่ไหนคิดดูนะโยนาเนี่ยเขาอยู่ส่วนลึกที่สุดของของมหาสมุทรอ่ะคำอธิษฐานของเขายังไปถึงพระเจ้าอ่ะวันนี้หลายคนน่ะกำลังอยู่ในความทุกข์แบบทุกข์ที่สุดอ่ะเหมือนอยู่ใต้มหาสมุทรอ่ะเหมือนใครจะควานหาคุณไม่เจอแต่ว่าพระเจ้าอ่ะเจอเรานะพระเจ้าเจอคำอธิษฐานของเราด้วยอธิษฐานสิคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบางครั้งความรู้สึกของคุณน่ะอาจจะอยู่เหมือนเหมือนโยนาที่อยู่ในท้องปลามันมืดมนมันเต็มไปด้วยปัญหามันรู้สึกละเหี่ยใจมันรู้สึกอ่อนเพลีย ในคำอธิษฐานเนี่ยเมื่อเราร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าอ่ะจะตรัสกับเราเหมือนอย่างที่ตรัสกับปลาให้สำรอกโยนาออกมา วันนี้ปัญหาอาจจะกำลังกลืนกินเราอยู่ แต่ถ้าเราอธิษฐานระลึกถึงพระเจ้าด้วยความเชื่อ พลังแห่งความเชื่อจะทำให้เราได้เห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ